เอามาดูเจ้านี้นะครับผมได้ปลาบึกเฮ้ยไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหมีตัวช่วยนะครับผม สายปลดกับสายหวานประมาณจักโลพี่เนี่ยนะ
สามโลกว่า
สามโลกว่าเนาะนะครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้า
ห้าโอ้คุ้มแล้ว
มาทีหลังเขา เขาเขาให้เดียวห้าตัวไงต้องเก็บแต้ม
อืม
แต่แซงปลาดุกหนึ่งตัวครับผม
<laughs> นี่ครับ แต่ก็ถือว่า คุ้มนะครับผม อ่ะสู้กันต่อนะครับ บอลุงโพกฟิชชิ่งนะครับผม โอ้พี่น้องดูไปดูอีกเจ้าหนึ่งแล้วเอาหน้าเข้าไปหน่อยเร็ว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  <laughs> เอา โอ้ยปลาดุกอุดุกยักษ์ปลาบึกด้วยนะครับ
ดุกชนเขื่อน
อือ ดุกยักษ์
กูนี่
นี่ครับอันนี้ยาวเฟ้ยเลยเกือบเม็ดมั้งนี่ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยดูเกือบเม็ด ดูครับ ยาวจริงๆนะครับผม โอ้
ดูไม่ธรรมดา
สุดยอด ดึกอุ้ย
ต้องมีเสียงเลย
นี่ เอาพี่หันหน้าหน่อยโชว์เร็ว เออสุดยอดอันนี้ก็มีปลาบึกนะครับผม อ่าสุดยอดนะครับบ่อลุงโพกนะครับ
ไม่ต้องพูด